สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวง วิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลดูดวงทั้ง 12 ราศีนะคะ วันนี้เรามาดูดวงชะตาของท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนเกิดของเขานะคะ สิงหาคมปีพ.ศ. 2567 ก่อนเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้กับ ช่องรายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เพื่อท่านจะได้ทราบข่าวสารนะคะ ดวงชะตาของท่าน ก่อนที่อาจารย์จะทำนายดวงชะตา อาจารย์จะใช้ออดิโคโรนในการฉีดเพื่อกระจายพลังงาน ส่วนผสมน้ำมันสกัดของมะกรูดมะนาว แล้วก็กระวานจะเป็นตัวล้างพลังงานลบนะคะ คนที่เป็นไมเกรนหรือค่อนข้างเครียด อาจารย์แนะนำว่าชุบสำลีไว้ที่หัวนอนนะคะ สมาธิคุณจะดีแล้วก็หลับสบายนะคะ ในดวงชะตาของในชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า สิ่งที่คุณทำไว้ในเรื่องของผลผลิตเกษตรกร การค้าขายที่ ทำการตลาดมาเนิ่นนาน กับ 2 การอดทนเพื่อรอ อย่างเช่น ทำงานตั้งใจมากนะคะ เพื่อรอการสอบดูหนังสือ เพื่อรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อันนี้ก็จะส่งผลในดวงชะตาของในชาวราศีสิงห์ที่คุณจะสำเร็จ นะคะ แต่ ในดวงชะตาของท่าน ท่านจะต้องกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าๆที่ท่านเคยสร้างไว้ หรือตรงนี้นะคะ ใครที่ชอบบนบานศาลกล่าวนะ หรือบนไว้แล้วรู้อยู่แก่ใจ แต่ยังไม่ได้แก้ไข ท่านหนีอะไรหนีได้ หนีเรื่องสัจจะวาจาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ดวงของท่านเงินกำลังจะเข้ามา ค่อนข้างมากนะคะ แต่สิ่งที่ท่านกำลังเหมือนอย่างเช่น ท่านตบปากรับคำแล้วก็ อธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ แล้วก็ได้ไปแล้ว แล้วก็เนิ่นนานมาแล้ว แกล้งลืมบ้าง หรือลืมจริงบ้างอย่างเงี้ย แล้วท่านก็ใช้ชีวิตบนความเสี่ยงอยู่อย่างนั้นเนี่ยโดยที่รู้อยู่แก่ใจ ตรงนี้จะไม่ได้ไปต่อ เพราะว่าเนี่ยเส้นทางการเงินของท่านมันมีเข้ามามหาศาล แล้วก็ชีวิตจะตั้งหลักได้ ประสบความสำเร็จมาก แต่มันติดอยู่ตรงนี้ที่เดียวเองนะคะ เพราะฉะนั้น เช็คดูให้ดี เช็คให้ดีนะจำให้ได้ระลึกให้ได้นะ อาจารย์เชื่อเลยว่าคุณจำได้ คุณจำได้แต่คุณแกล้งลืมนะคะ ในดวงชะตาของท่านเขาเตือนประมาณนี้ สำหรับในชาวราศีสิงห์นะปัญหาเก่าจะต้องแก้ไขปัญหาแล้วก็ในดวงชะตาของท่านคนที่ชอบตบปากรับคำเวลาใจดีที่สุดเขาบอกอย่าเพิ่งให้สัญญากับใครเพราะเราจะไม่มีสติในการอิ่มเอมปิติสุขตรงนั้นอ่ะมันก็จะตบปากรับคำไปเลยทีนี้พอถึงเวลาทำไม่ได้ก็มีนะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องการไปลั่นวาจารับปากอะไรกับใครนะมันจะทำให้เราต้องรับผิดชอบต่อในคำพูดนั้นแล้วมันจะทำให้ ชีวิตของคุณนะมีปัญหาได้นะคะแล้วในดวงชะตาของท่าน มีโอกาสที่มีโชคมีลาภแต่ไม่ใช่ลาภที่ได้จาก ลอตเตอรี่นะคะเป็นลาภจากที่คุณทำงานไว้ วางแผนไว้ลงทุนไว้หรือ มีความเสี่ยงไว้อย่างพวกที่เล่นหุ้นเล่นอะไรที่เป็นลักษณะเสี่ยงนะคะแล้วก็ในดวงชะตาของท่านเพราะฉะนั้นจับเสือมือเปล่าน่าจะยากชั่วโมงนี้สำหรับในชาวราศีสิงห์แต่ถ้าใครดำเนินชีวิตมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะในช่วงสิงหาคมนั่นเองและที่สำคัญ ท่านจะได้ไปเที่ยวในสถานที่ที่ท่าน มีความรู้สึกว่าเป็นสถานที่โบราณสถานที่เก่าแก่นะคะแล้วก็ ให้ท่านไปขอพร ก็จะช่วยหนุนดวงชะตาของท่านให้มีในเรื่องของเมตตามหานิยม มีการเงินมีความสุข อาจารย์ให้สังเกตอย่างนี้นะคะเวลาที่ท่านไปทำบุญไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ทำเสร็จแล้วสบายใจทำเสร็จแล้วมีความสุขขึ้นมานั่นแหละคือเขาเรียกว่าถูกช่องถูกฉากแล้วบุญนั้นมันได้รับเดี๋ยวนั้นแต่ถ้าไปแล้วหงุดหงิดแล้วมีปัญหาทะเลาะกันมั่งอะไรกันมั่งโอ้ไม่ได้ละไม่ได้เลยนะคะเสียเปล่าเพราะฉะนั้นเลือกด้วยจะไปกับใครนะคะในบางคนมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนาะอยู่เฉยๆไม่เป็นไงพอจะไปทำบุญทะเลาะกันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ระวังแต่ก็ต้องแยกกันในระหว่างคนที่ มีพลังงานขององค์ท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ยบางทีเขาไปทำบุญเขาจะมีอารมณ์แบบหงุดหงิดอะไรของเขานั่นก็เป็นที่ตัวเขาแต่เขาก็ไม่ได้มาทำมาพ่นใส่ไข่อะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็จะเป็นในอารมณ์ของเขานะอาจารย์เราไม่ได้ลงลึกให้ทีนี้ในดวงชะตาของท่านเอาละต่อไปนะคะในช่วงเดือนสิงหาคม ท่านจะมีความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานมีคนให้ความเชื่อถือท่านเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นการเมืองใครที่ จะสร้าง ภาพลักษณ์ จะสร้าง ชื่อเสียงเป็นช่วงที่เหมาะสมมากๆแต่ในการที่จะทำการสิ่งใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสาร ข้อมูลต่างๆคุณเซฟให้ดีเพราะว่าไม่งั้นคุณได้เก็บตก ปัญหาที่หลังแน่ๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องความรักด้วย เขาเรียกว่า เป็นความรักที่ เหมือนแฟนคุณก็ให้แหละให้บ้างแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าเขาให้ น้อยไปประมาณนี้นะคะก็รู้สึกยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเรื่องของความรักยังติดติดขัดขัดแล้วก็ยังเป็นอารมณ์อยู่นะคะแต่ก็มีการวางแผนในเรื่องของการที่จะไปพักผ่อนร่วมกันมีความสุขร่วมกันนะคะส่วนชีวิตคู่จะดูเหมือนกับสร้างให้ลงหลักปักฐาน มีบ้านมีหลักฐานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะไม่เหมือนราศีอื่นๆเนาะที่จะเป็นแบบรักแบบหวือหวาชาวราศีสิงห์จะออกแนวเป็นผู้ใหญ่กว่าคิดในลักษณะความมั่นคงนะคะโอเคฝากประมาณนี้เดือนแห่ง ความสำเร็จแล้วก็ ชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือค่ะสวัสดีค่ะ